ใหม่ Mu X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า All New Mitsubishi X-Force เอช อี วี
GWM Tank สามร้อย Diesel ครับ มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนสองล้อ แล้วก็รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ รุ่นขับเคลื่อนสองล้อเขาก็เริ่มต้นตั้งแต่ล้านหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้เป็นแท้งสามร้อย ดีเซล All Wheel Drive นะครับ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สเปคเนี่ยไปดูอย่างอื่นเลยนะ วันนี้เอาว่าแนะนำว่า รูปทรงรูปลักษณ์หน้าตาแล้วแต่คุณชอบ แต่จะมาดูเรื่องของประโยชน์การใช้งานของเขาดีกว่านะ เหมาะกับหน้าฝนยังไงครับ ไปไหนก็ไม่ติดลม น้ำท่วมฝนตกยังไง คันนี้ก็ไปได้ recap สั้นๆให้ฟังก่อน ไฮไลท์ของเขาก็จะเป็นพวกไฟหน้านะครับ ทรงกลมแบบนี้มีขีดตัดแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกล้องมีเซ็นเซอร์ต่างๆนะ ทางใต้นะครับ จะเห็นว่ามีตัวแผ่นกันกระแทกสอดเข้าไปนิดนึงนะครับ มีไฟตัดหมอกล้อนะครับ ตัวโป่งซุ้มล้อหน้า พวกนี้ให้มาครบเลย เครื่องยนต์ดีเซลเขาเนี่ยรับประกัน หนึ่งล้านกิโลนะครับ แปด ปี หนึ่งล้านกิโลเมตร เพราะนั้นคุณใช้ได้เต็มที่กระจกมองข้างนะกับซุ้มหน้าก็จะเห็นว่าพอเป็นสีเทาจริงๆเนี่ยสีเนี้ยผมตอนเห็นที่แรกนะใครหลายคนอาจจะเห็นสีส้มเห็นสีขาว แต่พอเห็นสีนี้ปุ๊บเออมันเข้ากันดีนะ ถ้าจะมีสักนิดนึงนะเป็นผมผมอาจจะเปลี่ยนยางเป็นแบบ all terrain ซะหน่อย อย่าเพิ่งไปรีบเปลี่ยน ซื้อมาปุ๊บเนี่ยเอาไปใช้งานก่อน เพราะคุณอาจจะชอบความนุ่มเงียบของมัน ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วระหว่างนั้นคุณก็ศึกษาหาข้อมูลดูว่าคุณชอบยาง all terrain แบบไหน แต่ผมแนะนำนะ ถ้าเป็นผมผมแนะนำนะ Bridgestone Dueler เอ ที ใส่เข้าไปแล้วก็เลือกที่มันมีตัวหนังสือสีขาวซะหน่อยนะ เฉียบนะแจ๋วเลย บันไดข้างครับ นี่ขย่มให้ดูเลย นี่ แข็งแรง นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีแบบเว้าลงไปข้างล่าง เพราะนั้นตัวระหว่างความห่างเนี่ยจากพื้นถึงตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงพอสมควร ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องกระทงกระแทก ด้านหลังเขาก็จะแขวนยางอะไหล่เอาไว้แบบนี้นะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันดูเทอะทะมันดูเกะกะ แต่ว่ามันมีสองแง่ครับ อาจจะดูเทอะทะดูเกะกะบางคนบอกเฮ้ยยากแต่ว่าในเมื่อเขาติดกล้องมาให้อย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ยากแล้ว คุณถอยจอดอะไรปุ๊บเนี่ย มันจะมีกล้องตรงนี้มาช่วยมีเซ็นเซอร์มาช่วยอีกอย่างหนึ่งเขามีระบบช่วยจอดอยู่แล้ว นะครับถ้ากลัวมากก็ใช้ระบบช่วยจอดใช้งานมันให้เต็มที่ไปเลยนะ ถือโอกาสเปิดให้ดูก่อนเลยนะครับผมให้ดูก่อนเลยว่า พื้นที่ของรถ มีขนาดไหน นะผมลองเอากระเป๋าเดินทางมาใส่ไว้ให้คุณลองนึกภาพว่าครอบครัวผมอ่ะสี่คนพ่อแม่ลูกใช่ป่ะนี่เราแบบวางนี่วางแบบสบายๆเลย นะยังไว้ของเนี่ยพื้นที่ด้านข้างยังเหลืออีก เป้ได้สักใบหนึ่งจะเป็นอุปกรณ์เตาแคมป้งแคมปิ้ง กระเป๋าแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กก็ได้ ผมลองยกออกมาให้ดูก่อน นี่คุณลองดูกระเป๋าไซส์เดินทาง นี่ไซส์ hand carry สองใบนะ แล้วก็มี mid size อีกใบหนึ่ง นะสามแล้วนะ แล้วก็มี luggage ยี่สิบกว่านิ้วอีกใบหนึ่ง ใหญ่มาก ข้างหลังนี่ เห็นไหม มีโต๊ะพับไว้ให้เช้าเช้ากางโต๊ะพับออกมาวางของ ใส่บาตร ไปแคมปิ้งหรือจะไปไหนหรือแม้แต่กระทั่งวางของอ่ะ กางสะดวกใช้ง่ายนะครับแม่ลงแม่แรงมีไว้ให้หมดแล้วก็มีตาข่ายเก็บของตรงนี้ มีที่ล็อกตาข่ายต่างๆแล้วก็มีช่องเสียบไฟด้วยมีตัวล็อกตัวคาร์ซีทเด็กอ่ะก็เป็นพื้นที่ที่เก็บสัมภาระที่ผมว่าค่อนข้างใช้งานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องโดยสารหน่อย เหยียบบันไดครับ จะขึ้นจะลงเหยียบบันได เอาให้ชิน ช่องวางแก้วช่องเก็บของ วางชาร์จตรงนี้ได้ wireless charge มุมมองทัศนวิสัยพอทรง box แบบนี้ทรงเหลี่ยมแบบนี้ มุมมองทัศนวิสัยจะโล่งๆโปร่งๆดูสบายๆวัสดุที่เขาตกแต่งมาเนี่ยถือว่า สวยงามแข็งแรงทนทานดีนี่ผมชอบอันนี้ก็มีมือจับอย่างนี้ด้วย เปิดลิ้นชักดูสิอ่ะลิ้นชักเก็บของตรงนี้มีมาให้ด้วย หัวเกียร์ ปุ่มปรับขับเคลื่อนสี่ล้อโหมดการขับขี่ต่างๆเลือกปรับเอาได้เลยครับ ฟังก์ชันการขับขี่นะครับภายในรถ จะตั้งไฟ เรื่องของการขับเรื่องของการจอดนะ การจอดรถอยากจะได้แบบไหน ตั้งได้นะครับเลือกไว้ได้เลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ขับขี่ใช้งานได้หลากหลายสะดวกสบายนะ แล้วก็ถือว่า มาแบบถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาสำหรับรุ่นที่เป็น เอช อี วี นะครับก็ยังมีให้เลือกนะครับใครที่อยากได้ เอช อี วี ก็สามารถเลือกใช้งานได้แต่ผมแนะนำว่ารถในสไตล์แบบนี้เนี่ยแล้วเหมาะกับสภาพภูมิอากาศสภาพภูมิประเทศสภาพการใช้งานในบ้านเราเนี่ยดีเซลนี่ถือว่าเหมาะ แล้วย้ำเลยว่า GWM เขารับประกันไว้ให้ต้องล้านโล นั้นล้านโลใช้ไปเถอะ ขับสบายอยากไปไหนไป ลุยไปเลยครับนะก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะครับ แล้วใครที่ อยากจะ ลองขับใช้งานดูก็ไปได้ที่โชว์รูมของ GWM นะครับ ไปลองขับดูแนะนำสีนี้ครับสีเทาสวยจริง เอาแบบใช้จริงๆเลยอ่ะ เนี่ยขับในซอยอ่ะ ออกจากบ้านปั๊บซอยแคบๆเนี่ยไปได้นะครับ เห็นคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่ได้ลำบากลำบนอะไร เวลาสวนกันก็มีเซ็นซงเซ็นเซอร์ช่วย ไม่แน่ใจปุ๊บกดกล้องมาช่วย มีเนี่ยกล้องโผล่ขึ้นมาที่หน้าจอ มีตัวเรดาร์ครับเนี่ยจับได้หมดเลยมอเตอร์ไซค์ รถกระบะบรรทุกรถเก๋งที่อยู่ข้างหน้า มีกี่แบบมีใครบ้างจับเอาไว้หมดเลย จะมีอันนึงก็คือในเรื่องของ หน้าจอนี่แหละครับ ก็ถ้าคุณอยากได้ ปรับตั้งยังไงเนี่ย คุณต้องกดเข้าไปที่หน้าจอทีนี้บางระบบบางฟังก์ชันเนี่ย ไม่สามารถทำได้ในขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ ก็เพราะว่าเป็นในเรื่องของความปลอดภัย ที่เขาเซตเอาไว้ที่เขาตั้งเอาไว้ ส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ยก็ในเรื่องของเบรกมือออโต้โฮนะครับ ตัวกล้องตัวเซ็นเซอร์ นะระบบ ลงทางลาดชัน อะไรต่างๆอยู่ตรงนี้หมดนะครับเลือกปรับตรงนี้ได้ โดยปกติทั่วๆไปอ่ะผมว่ารถประเภทนี้ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องไปถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้ออะไรขนาดนั้นหรอกนะในความรู้สึกผมนะ เพราะว่า ด้วยสรีระของรถเขาอ่ะขับเคลื่อนสองล้อก็ถือว่า เหลือๆถือว่าเพียงพออยู่แล้ว มุมมองทัศนวิสัยการกะระยะต่างๆก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคของการขับเจ้าแท้งสามร้อยดีเซลคันนี้เลย เรียบร้อยนะครับภารกิจผมวันนี้เอาแท้งสามร้อยดีเซลมาลองขับใช้งานให้ดู ไปในซอยแคบๆทางที่มันมีข้อจำกัด ให้เห็นเลยว่า รถทรงแบบแท้งสามร้อยดีเซลนี่ไปได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกสบายฟังก์ชันต่างๆมีครบพื้นที่เก็บสัมภาระก็มีห้องโดยสารก็กว้างนะครับ อย่าลืมว่ามีให้เลือกตั้งแต่รุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะครับเริ่มต้นล้านหลักหมื่น มาจนถึงขับเคลื่อนสี่ล้อก็คือล้าน สองแสนกว่าบาทคันนี้แล้วก็ถ้าใครคิดถึงระบบ เอช อี วี นะครับไฮบริดก็มีให้เลือกเฉพาะขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น ก็ไปลองขับลองเลือกกันดูครับโดยสรุปใจความสำคัญเลยผมว่าที่ผมชอบเลยคือหนึ่งทรงครับ ทรงนะฮะที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อย่างที่สองก็คือในเรื่องของการรับประกันเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งล้านกิโล เรียกว่าใช้ไปเหอะตะบี้ตะบันใช้ไปเลย นะครับล้านโลภายใน แปด ปีเนี่ย คุณวิ่งใช้งานไปเลย ทาง GWM เขารับผิดชอบให้หมด ถัดมาก็คือในเรื่องของระบบช่วยเหลือต่างๆ อำนวยความสะดวกสบาย Wireless Charge กล้องเซนซงเซนเซอร์นะครับ พวกนี้มีมาให้แบบครบๆเลย ในเรื่องของความเหมาะสมกับการใช้งานครับ อย่างที่ผมบอกสภาพภูมิอากาศแบบนี้ ฝนตกตกมาหน้าฝนพอดีเงี้ยไม่มีถนนที่ไหนที่เราไปไม่ได้ถ้าเราขับรถคันนี้ ยังไงก็ลองไปดูนะครับ กับแท้งสามร้อยดีเซลครับ